สวัสดีครับเด็กๆครับอยู่ที่ข้อ แปด นะครับของข้อสอบ ONET ม หก ปี หกสอง เนาะอ่าข้อนี้เป็นเรื่องของเซตครับก็ไม่ได้ยากมากถูกไหมยิ่งเซตที่ว่านี้มันเป็นทำไมนะมี universe ถูกปะ universe มีแค่นี้เองไม่เยอะมากถูกปะเวลาพูดถึง universe ปุ๊บพี่มักนึกถึงเอ่อ Miss Universe และพี่ก็ตกอยู่ตลอดเวลาว่า Miss Universe Universe แปลว่า จักรวาลถูกปะหรือถ้าเราภาษาคณิตศาสตร์คือว่าเอกภพสัมพัทธ์แม่งเรียกเวอร์เชียวเอกภพสัมพัทธ์คือหรือว่ามันเป็นจักรวาลอะทั้งจักรวาลเลย Miss Universe ลูกสวยสุดในจักรวาล มึงมั่นใจเหรอ มึงแค่สวยสุดในโลกเปล่าวะถูกปะจริงๆต้องเป็นอะไรนะ Miss the World อะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้ Miss Universe บ้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แปลกถ้าจะบอกว่างั้น Universe ณข้อนี้มีเพียงแค่เลขแค่นี้เองถูกปะมีแค่บางคนนะโอเคงั้นเราจะสนใจแค่เลขบางคนนี้โอเคไหมอ่าก่อนทำต่อลูกขอคุยก่อนก่อนเฮ้ยหนึ่งถึงเก้ามีกี่ตัว มีเก้าตัวปะอ่าต่อไปปุ๊บเฮ้ยลบสองลบหนึ่งศูนย์มีกี่ตัว สามตัวแสดงว่าใน universe มีแค่สิบสองตัว แล้วโจทย์บอกว่าคุณไปหาเซต A มานะ คุณไปหาเซต B มานะ แล้วคุณตอบมานะว่า A ลบ B เท่าไหร่โอ้ง่ายแล้วถูกปะแค่หา A ได้หา B ได้จับลบกันปุ๊บตอบไม่ได้ยากถูกไหมโอเคงั้นเซต A ลูกเซต A ระวังนะเซต A เป็นเซต และเซตตัวนี้มีสมาชิกนะมีสมาชิกนะเป็น x เซต A มีสมาชิกเป็น x แต่ x เป็นตัวแปรไง x จะเป็นใครก็ได้ถูกปะแล้วโจทย์ก็เลยบอกต่อว่าโดยเงื่อนไข เงื่อนไขที่จะเป็น x ได้เนี่ยทำไมนะ x ของคุณเนี่ยต้องหยิบมาจาก u ต้องหยิบมาจาก u u มีสิบสองตัว งั้นถ้าจะหยิบมาปุ๊บต้องหยิบ x เนี่ย x ตัวนี้จะหยิบได้ทั้งหมดสิบสองแบบถูกไหมเพื่อจะมาเป็นสมาชิกใน A อ่าไม่เพียงแค่นั้นนะโจทย์บอกต่อว่าและด้วยนะและ x ที่คุณหยิบมาเนี่ยต้องเป็นเลขคี่นะ โอ้โหง่ายเวอร์สิบสองตัวที่ให้มาใน U เนี่ยก็แค่คัดออกมาว่าใครเป็นเลขคี่บ้างง่ายสุดๆเลยมีใครบ้างลูกลบหนึ่ง หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าจบปะหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหกตัว ถูกปะถูกใช่ไหมหนึ่งสามเจ็ดเก้าโอเคก็จบแล้วไงครับเซต A ไม่เห็นยากเลยถูกปะต่อไปเซต B ครับเหมือนกันเซต B เป็นเซตและเซตต้องมีสมาชิกถูกปะและเซต B มี x เป็นสมาชิก โอเคไหมและสมาชิกตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแปรมันโดยเงื่อนไขมันระบุไว้ว่าตัวแปร x นี้ให้หยิบมาจาก universe ก็คือไอ้สี่สองตัวนั่นแหละถูกป่ะคุณหยิบมา หยิบมาอย่างเดียวไม่พอตัวที่คุณหยิบมาเนี่ยเมื่อกำลังสองแล้วต้องน้อยกว่าเก้านะฉันถึงจะเลือกใช้ โอเคป่ะงั้นพี่ก็ค่อยๆหยิบมาตัวแรกตัวแรกพี่หยิบเฮ้ยลบสองหยิบมาลองเทสสิใช่ไหม ลบสองกำลังสองลูกได้เป็นสี่ สี่น้อยกว่าเก้าไหม น้อยกว่าแสดงว่าหยิบมาตัวนี้ใช้ได้งั้นหนูต้องเขียนใคร อ่าพี่เดาว่าบางคนต้องตอบมาแต่ว่าสี่ซึ่งไม่ใช่หนูหยิบมาเมื่อกี้มันคำนวณแล้วมันได้สี่แต่สี่เกิดจากการที่หนูไปหยิบลบสองต้องตอบลบสองลูก เพราะหนูหยิบลบสองมาถูกปะอ่าตัวต่อไปปุ๊บหยิบลบหนึ่งครับลบหนึ่งไปแทนสิลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งหนึ่งน้อยกว่าเก้าไหม น้อยกว่าแสดงว่าลบหนึ่งก็หยิบได้ไงถูกปะหนูก็หยิบศูนย์ได้ไหม ได้หยิบหนึ่งได้ปะได้หยิบไปเรื่อยๆสองสามได้ไหม สามนี่เริ่มลังเลถูกปะเพราะถ้าจะหยิบสามมาปุ๊บสามกำลังสองจะได้เก้าและเก้าน้อยกว่าเก้าไหม อ่าระวังนะระวังนะเก้าไม่ได้น้อยกว่าเก้าแต่เก้ามันเท่ากับเก้า แสดงว่าหยิบสามไม่ได้เพราะไม่อยากให้เกิดเก้าน้อยกว่าเก้าโอเคปะห้ามหยิบสาม จบครับ เห็นนะ A ลบ B คืออะไรครับ A ลบ B คือเซตที่เกิดขึ้นใหม่จะต้องทำไมนะมีสมาชิกใน A แต่ต้องอยู่ใน B วุ่นวายวุ่นวายก็คือดูแค่ว่า A กับ B อ่ะ A ลบ B คืออะไรส่วนที่มันอยู่ใน A แต่มันไม่อยู่ใน B ส่วนที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใครวะ ลบหนึ่งก็มีนี่ถูกป่ะหนึ่งก็มีนี่สามไม่มีอ่า ห้า ไม่มีเจ็ดไม่มีเก้าไม่มีและนี่แหละครับคือ A ลบ B โอเคป่ะอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ครับสามห้าเจ็ดเก้าจบแล้วจ้ะตอบข้อสี่โอเคไหมอ่า จบครับแต่ถ้าเกิดบางคนจะงงเอ้ยพี่เขียนเป็นเซตได้ไหมได้จ้ะจัดชั้นจัดให้นะฮะเขียนเป็นเซตลูกก็คือว่าอ่า เอส เอ นะคือ A มีลบหนึ่งหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านี่คือ A ถูกป่ะ B เป็นอีกเซตหนึ่งอ่าและ B มีใครบ้าง B มีลบสองเฮ้ยลบหนึ่งไม่ใช่พี่ลบหนึ่งมันอยู่กับ A ด้วยงั้นพี่เขียนใหม่ตึ๊ดอ่าพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยนี่ไงวิธีการเขียนคือเขียนอะไรที่มีร่วมกันก็ไว้ตรงกลางลบหนึ่งใช่ปะอ่าลบสอง A ไม่มีนี่ถูกป่ะต่อไปปุ๊บศูนย์ครับศูนย์ A มีไหมไม่มีมีเฉพาะใน B อ่ะศูนย์ หนึ่งล่ะหนึ่งเฮ้ย A ก็มีงั้นจับอยู่ตรงกลางซะอ่าต่อไปสองล่ะสองสองสองก็มีแค่ใน B ตัวเดียวนี่ไงถูกปะงั้นบริเวณที่เป็น A ลบ B คือบริเวณนี้จ้ะชื่อ A ลบ B ถูกไหมอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B หนูก็เลยพบว่ามันมีแค่สาม ห้า เจ็ด เก้าก็เลยตอบข้อข้อสี่โอเคไหมครับเขียนเนาะอ่า